ค่ำคืนนี้ทั่วทั้งประเทศไทยต่างตกอยู่ในความตึงเครียด เมื่อมีรายงานด่วนจากชายแดนด้านตะวันออกว่า กัมพูชาได้ปล่อยขบวนรถขนกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ มุ่งหน้ามาทางชายแดนไทยอย่างเร่งด่วน ภาพจากแหล่งข่าวท้องถิ่นเผยให้เห็นขบวนรถบรรทุกหลายสิบคัน เคลื่อนตัวผ่านถนนสายหลักในจังหวัดพระตะบองและเสียมราฐ พร้อมทั้งมีรถหุ้มเกราะปืนกลหนักและรถบรรทุกยุทโธปกรณ์ติดธงชาติเดินทางต่อเนื่องเป็นทางยาว ขณะที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองในพื้นที่ต่างพากันตั้งข้อสงสัยว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงแค่การฝึกซ้อมตามปกติ หลายฝ่ายเชื่อว่าการขยับกำลังครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองภายในกัมพูชาที่เริ่มร้อนแรงขึ้น หลังจากการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากอดีตนายกรัฐมนตรี HunSen มาสู่ผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งให้กับประเทศ มีรายงานว่ามีการระดมทหารจากหลายกองพันทั่วประเทศ เพื่อเข้าร่วมในภารกิจ ป้องกันชายแดน แต่เมื่อพิจารณาจากทิศทางของขบวนรถและการจัดขบวนอย่างเป็นระบบทำให้เกิดคำถามว่าเหตุใดจึงต้องนำยุทโธปกรณ์หนักมาชุมนุมใกล้แนวชายแดนไทยเช่นนี้ ประชาชนในจังหวัดฝั่งไทยอย่างสระแก้วและบุรีรัมย์ต่างเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย มีรายงานว่าหลายหมู่บ้านได้เริ่มเก็บข้าวของที่จำเป็น และบางพื้นที่ได้ตั้งหน่วยอาสาสมัครเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่เสียงเครื่องยนต์ของขบวนรถหุ้มเกราะจากฝั่งกัมพูชา ดังขึ้นเป็นระยะระยะในยามค่ำคืนทำให้ชาวบ้านต่างพูดกันปากต่อปากว่า ครั้งนี้อาจไม่ใช่การซ้อมรบธรรมดา นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า การเคลื่อนกำลังในช่วงเวลานี้ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า ว่ากัมพูชาอาจกำลังเตรียมการบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทชายแดนหรือพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่ยุติ โดยเฉพาะในเขตตาพระยาและตาพระบาท ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ปะทะในอดีตการนำยุทโธปกรณ์ขนาดหนักเข้าใกล้เขตแดน จึงเป็นการแสดงออกเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจมองข้ามได้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยในพื้นที่ชายแดน ได้รับคำสั่งให้เพิ่มระดับการเฝ้าระวังสูงสุด พร้อมเสริมกำลังตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยทหารพรานลงพื้นที่ตรวจตราอย่างเข้มงวด มีรายงานว่ากองทัพไทยได้ส่งโดรนลาดตระเวนบินตรวจสอบแนวชายแดนตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา เพื่อเก็บภาพเคลื่อนไหวของกองกำลังจากฝั่งกัมพูชา และรายงานตรงต่อศูนย์บัญชาการความมั่นคงแห่งชาติทันที ทางด้านกัมพูชารัฐมนตรีกลาโหมออกแถลงการสั้นๆระบุว่าการเคลื่อนย้ายทหารและอาวุธเป็นเพียง การฝึกซ้อมทางยุทธวิธีประจำปี และไม่มีเจตนาที่จะสร้างความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวในรัฐบาลกัมพูชากลับเปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นว่า มีคำสั่งลับจากส่วนกลางให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ทุกกรณี ซึ่งรวมถึงการตอบโต้หากเกิดการกระทบกระทั่งบริเวณชายแดน บรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความวิตก ชาวบ้านฝั่งไทยรายหนึ่งเผยว่า ไม่เคยเห็นขบวนรถมากขนาดนี้มาก่อน รถบรรทุกติดปืนใหญ่วิ่งเป็นแถวยาวเหยียดตลอดทั้งวัน เหมือนกำลังเตรียมจะมีอะไรเกิดขึ้น ขณะเดียวกันร้านค้าและตลาดในพื้นที่ชายแดนเริ่มลดเวลาทำการ และมีบางแห่งถึงขั้นปิดชั่วคราวเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัย สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งเริ่มให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้ โดยรายงานว่าการเคลื่อนไหวของกองกำลังเขมรเกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เปราะบางระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมามีกรณีพิพาททางเศรษฐกิจและการจับกุมแรงงานข้ามชาติที่สร้างความไม่พอใจทั้งสองฝ่าย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง นักวิชาการบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า การเคลื่อนไหวของกัมพูชาในครั้งนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณไปยังนานาชาติว่ารัฐบาลใหม่ยังคงมีศักยภาพทางทหารและพร้อมปกป้องอธิปไตยของตน แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการทดสอบความอดทนของไทยซึ่งอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทูตในเร็ววัน สถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนขณะที่กองทัพไทยได้ยกระดับการเตรียมพร้อมรับมือทุกทิศทาง แหล่งข่าวในกองทัพเผยว่ามีการเรียกประชุมฉุกเฉินระดับผู้บัญชาการ เพื่อประเมินแนวโน้มความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ หากกัมพูชานำกำลังเข้าสู่พื้นที่พิพาทจริง ไทยก็พร้อมปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างถึงที่สุด ในช่วงค่ำที่ผ่านมามีรายงานว่าขบวนรถบางส่วนได้หยุดพักในพื้นที่จังหวัดอุดมมีชัย ห่างจากชายแดนไทยเพียงไม่กี่กิโลเมตร และมีการตั้งค่ายชั่วคราวมีทหารหลายร้อยนายกำลังประกอบอาวุธและตรวจเช็คยุทโธปกรณ์ ภาพถ่ายจากดาวเทียมล่าสุดเผยให้เห็นลักษณะขององค์การจัดขบวนที่เป็นระบบและมีการวางตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน หลายฝ่ายต่างภาวนาให้เหตุการณ์นี้ไม่บานปลาย เพราะเพียงแค่การเคลื่อนไหวผิดจังหวะ อาจจุดชนวนความขัดแย้งใหม่ระหว่างไทยกัมพูชาได้ในพริบตาเดียว และในขณะนี้ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อรอดูว่าการขบวนรถขนกำลังทหารของกัมพูชาครั้งนี้ จะเป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพ หรือเป็นสัญญาณแห่งความอันตรายครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงชายแดนไทยในไม่ช้า